สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนบทใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วย สอง เรื่องค่ะ ก็คือเรื่องของ adverbs of frequency แล้วก็ preposition of time นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแล้วก็จะอธิบายกันด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย แล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไปนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปดูในเรื่องเนื้อหาอย่าลืม like share subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูขอ ย่อตัวเองลงมาอีกนิดนึงก่อน เดี๋ยวนักเรียนจะมองไม่เห็นนะคะ อ่า โอเค กลายเป็นคนตัวเล็กแล้วเห็นไหม เอาละค่ะ ในบทนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ adverb of frequency ก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยต่อด้วย preposition เนาะ เอาล่ะ เอ่อ frequency frequency นะคะ adverb of frequency เนี่ยก็คือกริยาวิเศษบอกความบ่อยถี่ห่างในการทำกิจกรรมหนึ่งหนึ่ง เช่นนักเรียนเนี่ยทานข้าวเช้าบ่อยแค่ไหน นักเรียนเดินไปโรงเรียนบ่อยขนาดไหน อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะให้เรียนอยู่ที่ ห้า ตัวก็คือ always usually often sometimes แล้วก็ never ค่ะ ซึ่งนักเรียนเห็นตัวเปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ไหมคะอ่าเห็นตัวเปอร์เซ็นต์เนาะว่า เปอร์เซ็นต์แต่ละอันเนี่ยจะมี หนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า แล้วก็ศูนย์อ่ามีศูนย์ด้วยนะคะ ก็คือว่าความบ่อยหรือความเอ่อความถี่ในการทำเนี่ย ก็จะวัดค่าได้เป็นเปอร์เซ็นต์ตามๆกันลงไป เช่น always ตัวแรกนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะทำก็คือเต็มร้อยเลย สม่ำเสมอทำแบบตลอดเวลาทำทำอยู่ตลอด เอาประมาณนี้ดีกว่าทำอยู่ตลอดทำเป็นประจำสม่ำเสมอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ usually เป็นปกติอ่าทำเป็นปกติแค่ประมาณสัก ห้า วันต่อสัปดาห์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ often บ่อยๆ อาจจะประมาณ สามหรือสี่ วันนี่นะคะ sometimes ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือบางครั้ง บางครั้งนี่อาจจะทำสัปดาห์ละประมาณ หนึ่ง ครั้งหรือ สอง ครั้ง แต่อันสุดท้ายคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยคือ never never ก็คือไม่เคย ไม่เคยทำเลย อย่างเช่นครูจะบอกว่า I never eat vegetable ฉันไม่เคยทานผักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้อันนี้ล้อเล่นนะ อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆ เอาละค่ะ ไปต่อกันที่โครงสร้างนะคะ โครงสร้างอ่ะเดี๋ยวขอขยับตัวเองขึ้นมา ตัวใหญ่อีกสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นหน้า โอเค โครงสร้างในการใช้ adverb of frequency นะคะ ก็คือเราจะบ่งบอกว่าเราทำอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยบ่อยแค่ไหนเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนว่าการที่เราจะเอามันวางไว้เนี่ย เราจะต้องวางในโครงสร้างประโยคเนี่ยจะวางไว้แบบไหนนะคะ ข้อหนึ่ง อยู่หน้ากริยาหลัก หน้ากริยาหลักหมายความว่ายังไง อย่างเช่นพวก walk, eat, play อะไรแบบเนี้ย เอาไว้ข้างหน้าตัวพวกนั้น เอาไว้ข้างหน้าตัวพวกนั้น หรือว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า main verb นั่นเองนะคะอ่ะอย่างเช่น I always get up early. I always get up early. Get up คือการตื่นนอน เออคือตื่นนอน เป็นคำกริยาหลักในประโยค เราจึงเอา always ไว้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น I always get up early นักเรียนไม่ต้องสงสัยว่าทำไม always ถึงเติม s ในเมื่อ I มันมันอยู่ในรูปของจำพวก you we they ใช่ไหม always มันเป็นคำของมันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ verb to be เอ่อเอาไว้เอ่อเอาไว้ที่หลัง verb to be อ่าไว้หลัง verb to be นะคะ ก็คือว่าเอา verb to เอาประธานไว้อันแรก ตามด้วย verb to be แล้วก็ตามด้วย adverb of frequency ตัวอะไรก็ได้ใน ห้า ตัวนี้ เช่น I am never late for work. I am never late for work. ฉันไม่เคยทำงานช้าเลยนะ ไม่เคยเลย เอา I เอา verb to be แล้วก็ตามด้วย adverb of frequency แล้วก็ประโยค complementation complement ไปข้างหลังก็คือพวกขยายต่างๆนะคะ โอเค อ่ะ มาดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งแบบฝึกหัดที่หนึ่งเร็วไหมถึงแบบฝึกหัดที่หนึ่งแล้ว โอเคค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็แปลประโยคต่อไปนี้ คือฝึกอ่านฝึกอ่านตามคุณครูนี่แหละ แล้วก็แปลประโยคเป็นภาษาไทยนะคะ ข้อที่หนึ่ง He usually goes to bed late. ข้อที่สอง She sometimes gets up early. ข้อสาม Marina always walks to work. ข้อสี่ My friends often eat pizza. ข้อห้า They never go to the zoo. โอเค นี่แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ นักเรียนอาจจะงงไหมว่าทำไมบางตัวเนี่ยคำกริยาข้างหลัง adverb of frequency เนี่ยถึงเติม s หรือไม่ก็เติม es หรือไม่ก็ไม่เติมเลย ย้อนกลับไปที่ present simple tense นะคะ ก็คือว่าถ้าประธานมีแค่หนึ่ง he she it หรือชื่อคนหนึ่งคนคำกริยาก็จะต้องเติม s ไม่ s ก็ es ไม่ es ก็ ies นะคะ แต่ยกเว้น I นะ I จะอยู่ในจำพวกเดียวกันกับ you we they นะคะคำกริยาหลังจากพวกนั้นก็คือไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูที่การตั้งคำถามนะคะ การตั้งคำถามในเรื่อง adverb of frequency เนี่ย เรามักจะถามว่ามันเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนอ่าเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนคำว่าบ่อยในภาษาอังกฤษก็คือ often ใช่ไหม often เพราะฉะนั้นเวลาเขาถามเขาก็จะถามว่า how often นะคะอ่าอย่างเช่นตัวอย่างอันแรกอ่าอันแรกนะคะ อันแรก How often do you play games?
How often do you play games? คุณเล่นเกมบ่อยแค่ไหน A ก็ตอบว่า I always play games after school. ฉันเล่นเกมเสมอเลยหลังจากเลิกเรียนอ่าต่อไป How often does your mother cook food? How often does your mother cook food? คุณแม่คุณเนี่ยทำอาหารบ่อยแค่ไหน She usually cooks for me. เออ She usually cooks food for me. แม่ก็คือทำกับข้าวให้ฉันกินเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ How often do you eat apples? คุณทานแอปเปิลบ่อยแค่ไหน I never eat any apples. ฉันไม่เคยทานแอปเปิลเลย ก็คือคนนี้อาจจะไม่ชอบแอปเปิลก็ได้เนาะ เอาละค่ะแบบฝึกหัดที่สองจงเรียงประโยคให้ถูกต้อง อย่าลืมว่าการวางโครงสร้างเนี่ยมันเป็นแบบไหนนักเรียนถ้านักเรียนงงนักเรียนก็ย้อนกลับไปฟังที่ต้นต้นคลิปได้นะคะ โดยเรียงประโยคคุณครูจะสลับสลับคำให้มา แล้วก็ให้นักเรียนเอามาวางเรียงเป็นประโยคให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะ คุณครูวางเอาไว้ Always to my dad work drives เวลาเราเรียงเราก็ต้องเอาประธานขึ้นก่อนใช่ไหม ประธานขึ้นก่อนก็คือ my dad ตามด้วย adverb of frequency always ตามด้วยกริยาหลักก็คือ drives to work แต่ถ้ามันเป็นเอ่อแต่ถ้ามันมี is am are ล่ะ จะทำยังไง อ่ะ ย้อนกลับไปฟังนะคะ ย้อนกลับไปฟังที่ต้นคลิปเลย เอาละค่ะ ห้า ข้อไม่ยากเลยใช่ไหม นี่คือแบบฝึกหัดที่สองนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำนะ เอาไปแบบฝึกหัดที่สามค่ะ Complete the gaps with adverbs of frequency ก็คือเติม adverb of frequency เนี่ยให้มันอยู่ในช่องว่างให้ตรงตามเปอร์เซ็นต์ข้างหลังอะค่ะ ที่เรามีให้ อย่างเช่นตัวอย่าง I จุดๆ meet my friends on Sundays วงเล็บข้างหลังคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือคำว่าอะไรนะ นักเรียนก็ลองย้อนกลับไปดู อ่าก็คือคำว่า usually ใช่ไหมนักเรียนก็เติม usually ลงไปก็คือ I usually meet my friends on Sundays. ฉันเนี่ยไปพบกับเพื่อนในวันอาทิตย์เป็นปกติเลยนะคะ อาจจะไปแบบวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์วันอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่านครูจะอ่านให้ฟัง ห้า ข้อนะแต่จะเว้นตรงกลางเอาไว้นักเรียนตอบเองนะคะอ่าเดี๋ยวเผื่อนักเรียนไม่เห็น เดี๋ยวคุณครูย่อตัวเองลงมาอีกนิดนึง โอเค Number one, I get up early on weekdays. Number two, my best friend surf the net in the evenings.
Number three, my father eats egg for breakfast. Number four, pink dolphins have babies in summer. And number five, I and my brother take my dog for a walk. ห้าข้อนะคะ อย่าลืมนะไปทำด้วยนะ ไปต่อที่แบบฝึกหัดที่สี่ค่ะ แบบฝึกหัดที่สี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวเองโผล่ขึ้นมาเป็นคนตัวโตอีกสักแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นหน้า ชึบโอเค แบบฝึกหัดที่สี่ค่ะ คือจงตอบคำถาม ความถี่ในการทำกิจกรรมต่างๆ นักเรียนก็ดูเปอร์เซ็นต์ในวงเล็บมันจะคล้ายๆกับแบบฝึกหัดข้อที่สามเมื่อสักครู่นี้นะคะ วงเล็บให้เท่าไหร่ นักเรียนก็ดูเอาว่ามันตรงกับ adverb of frequency คำไหน และเวลาตอบให้นักเรียนตอบเป็นประโยคนะคะ ตอบเป็นประโยคโดยจะมีตัวอย่างให้ดูก็คือ ตัวอย่างก็คือ how often do you eat fish? คุณทานปลาบ่อยแค่ไหน วงเล็บเขาบอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเอ่อทานเป็นปกติใช่ไหม ก็คือ usually นิดนึงก็ตอบว่า I usually eat fish. อ่าทีนี้มาดู ห้า ข้อครูจะอ่านคำถามให้ฟังนะคะ Number one, how often do you go swimming? คุณไปว่ายน้ำบ่อยแค่ไหน Number two, how often do you tidy the room? คุณทำความสะอาดห้องเนี่ยบ่อยขนาดไหน How often do you go to bed late? คุณเนี่ยเข้านอนช้าเข้านอนดึกเนี่ยบ่อยแค่ไหน Number four, how often do you go to the theater? คุณไปที่โรงภาพยนตร์เนี่ยบ่อยขนาดไหน Number five, how often do you play tennis? คุณเล่นเทนนิสเนี่ยบ่อยแค่ไหน ดูตามเปอร์เซ็นต์ข้างหลังนะคะ แล้วก็ไปต่อ โอเคนะ ไปต่อกันเลยค่ะ อ่า ทีนี้มาดูในเรื่องของ preposition นะคะ preposition ก็คือ preposition of time มันจะมีสอง preposition เอ่ออธิบายก่อน preposition ก็คือคำบุพบทนะคะคำบุพบทก็คือจะบอกสถานที่แล้วก็บอกเวลา จริงๆแล้ว in on at เนี่ยถ้าบอกสถานที่ก็จะแปลว่าในบนที่ใช่ไหม แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเป็น preposition of time บุพบทบอกเวลา บอกจุดของเวลา เอ่อเอามาให้เรียน สาม ตัวก็คือ in on at แล้วก็จะแยกเป็นประเภทอ่ะแล้วก็จะแยกแต่ละอันว่าแต่ละคำเนี่ยใช้กับวันอะไร เดือนอะไร เวลายังไงอย่างนี้นะคะ แต่ว่านักเรียนต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะ เพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยคุณครูเอามาให้ดูในแบบเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ นักเรียนสามารถ search Google ได้ว่า preposition of time in on at แล้วมันก็จะมีให้เราดูเยอะมากเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ in อ่า in In จะใช้กับอะไรบ้าง หนึ่ง ใช้กับปี ปีเนี่ย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น in twenty twenty-one ใช่ไหม สองพัน เอ่อ สองพันเก้า อะไรอย่างเงี้ย ปี สองพันเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีคริสตศักราชนะคะ จะใช้ in แล้วก็ in ใช้กับเดือน January ถึงเอ่อ November December ถึง สิบสอง เดือน สิบสอง ไปเลย จะใช้กับ in นะคะ แล้วก็ฤดูกาล ฤดูกาลก็จะเป็นอะไรอะ spring summer winter autumn ประมาณนี้นะคะ rainy season อะไรแบบเนี้ยจะใช้กับ in แล้วก็จะใช้กับช่วงของเวลา ช่วงของเวลาหมายความว่าไง ช่วงเช้า ช่วงบ่าย ช่วงเย็น ก็อย่างเช่น in the morning in the afternoon in the evening ประมาณนี้นะคะ จะใช้กับ in แล้วก็ต่อไป on on จะใช้กับอะไร on จะใช้กับวันค่ะ วันก็คือพวก Sunday Monday Tuesday Wednesday เจ็ด วันนะคะ เจ็ด วันในหนึ่งสัปดาห์จะใช้กับ on แล้วก็วันสำคัญ วันสำคัญที่มันจะมี day day ตามหลัง เช่น on Children's Day on Father's Day on Mother's Day on Christmas Day แบบนี้อ่า on Songkran Day พวกนี้นะคะ จะใช้กับ on แล้วก็จะใช้กับเดือน แต่จะต้องมีวันตามหลังด้วยอ่าจะต้องมีวันตามหลังด้วยนะ ถ้าเดือนเฉยๆใช้ in แต่ถ้าเป็นเดือนแล้วมีตัวเลขมีวันตามหลัง ให้ใช้ on นะคะ อย่างเช่น on April thirteenth อย่างเงี้ย ก็จะใช้กับ on ต่อไปสุดท้ายที่ at นะคะ ใช้กับเวลา ใช้กับจุดของเวลา อันนี้จะมีตัวเลขบ่งบอกชัดเจนอยู่นะ บางทีก็สามารถที่จะดูเป็นตัวเลขได้นะคะ แต่ว่าก็จะมีคำอื่นๆอีกที่จะใช้กับ at อย่างเช่น at noon เที่ยงตรงเป้งพอดี at noon at night ตอนกลางคืนนะคะ at seven o'clock at nine p m เอ่อ o'clock หมายความว่าเป็นเวลาตรง อย่างเช่นเจ็ดโมงตรงแปดโมงตรงเนี่ยหรือถ้าสมมติว่าบ่ายสองครึ่งก็จะเป็น at two thirty อย่างนี้ก็ได้ค่ะ จะใช้กับจุดของเวลานะคะสามตัว in on at นะคะอ่ะทีนี้แบบฝึกหัดที่ ห้า ตรงนี้นะคะ คุณครูจะแยกคลิปออกไปเป็นการให้นักเรียนฟังแล้วก็เติมลงไป อันนี้อธิบายให้ฟังก่อนนะว่าคลิปนี้นะคะจะแบบฝึกหัดที่ห้าเนี่ยจะแยกคลิปออกไปอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นคลิปที่อัดให้นักเรียนฟังอ่านโดยเฉพาะ แต่อันนี้อธิบายก่อนว่านักเรียนจะเติมได้แค่ in on แล้วก็ at เท่านั้น เติมได้แค่สามตัวนะคะ ฟังดีๆ แล้วนักเรียนก็จะได้เติมให้ถูกต้อง เดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งนะ เอาละค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ หก นะคะจงเติม in on แล้วก็ at ให้ถูกต้อง โดยคุณครูจะอ่านให้ฟังทั้งหมด สิบ ข้อ แต่นักเรียนจะต้องไปเติมเองนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Number one my mother was born nineteen fifty-two. Number two, do you work Saturday? Number three, my birthday is June. Number four, it is very cold winter. Number five, we have lunch noon. Number six, the concert starts five thirty p m Number seven, see you again Tuesday. Number eight, flowers are beautiful spring. Number nine, it often snows December. And number ten, my mom's birthday is tenth October nineteen eighty-six. ครบแล้วค่ะแบบฝึกหัดทั้งหมด หก แบบฝึกหัดเหลือแบบฝึกหัดที่ ห้า ที่จะแยกคลิปให้ฟังนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คลิปนี้ สอง เรื่อง adverb of frequency บอกความบ่อยถี่ห่าง แล้วก็ preposition of time คำบุพบทบอกเวลา นักเรียนเข้าใจไหมไม่เข้าใจยังไง สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แล้วอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.